วันนี้อาจารย์ลักษณ์คำลาออกมาพูดหมดเปลือกหมดแล้วนะคะว่าเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นประเด็นที่อ้อบอกว่าวันนี้ที่จะไปออกรายการเคลียร์ชัดๆเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ ฝั่งนั้นอ้างว่า เราเนี่ยบรีฟอาจารย์ลักษณ์คำราม ก่อนออกรายการวันที่สามสิบเมษายน และเขาบอกว่าเขามีคลิป ที่ห้องแต่งตัว แต่พอมาไลฟ์สด พอไลฟ์เอ่อพอรายการสด มีการพูดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมด นะคะ ทนายฝั่งเขาก็บอกว่า
ยุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไม่มีคลิปผมไม่ได้มีใครพูดว่าเป็นคลิปที่ไหน แต่จำได้วันนั้นแม่ไลฟ์สดแม่พูดเองว่าห้องแต่งตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอ่อเราบรีฟก่อนที่จะเข้ารายการ อันเนี้ยเขาจำไม่ได้หรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรไป เขาจำในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้เลยเหรอ คนโกหกมักจะจำอะไรที่ตัวเองพูดไม่ได้เลยเหรอ วันนี้ค่ะ เขาไปเขาก็ไปศาลวันนี้ทนายโดนพี่ตะนารากรพิธีกรจี้ถามจนไปไม่เป็นแม่เห็นทีท่าไม่ดีก็เลยแทรกขึ้นมา ไปศาลก่อนเดี๋ยวไม่ทันไปศาลก่อน เขาแน่ใจเหรอว่าเขาไม่ได้พูด คลิปมีโคตรชัดเลยอะค่ะ ทำไมเขาเป็นคนที่พูดอะไรแล้วเขาไม่จำในสิ่งที่ตัวเองพูดเลย
ล็อกกี้เหม็น
หรือแค่แพร่มออกไป
ล็อกกี้เหม็น
ต้องเอาไปฟาดหน้ากระแทกหน้าแรงขนาดไหนคะถึงจะแบบ คนคนนี้ขนาดมีหลักฐานเนี่ยก็ยังแถไปเรื่อยเลย วันนั้นที่เขาไลฟ์สดมีคนอัดค่ะทีมงาน Workpoint ดึงออกมาหมดแล้วจ้ะ วันนั้นที่เรา นั่งคุยกันไลฟ์สดอยู่เขาก็ไลฟ์สดถูกไหมใครที่ดูนะคะคลิปวันที่สามสิบเมษาที่แม่เขาไลฟ์สด อ่าไลฟ์สดวันที่สามสิบจะจำได้ที่เขาบอกว่าช็อกแน่ถ้าได้ยินคลิปนี้ช็อกแน่ ว่าเราเนี่ยบรีฟกันก่อนเข้ารายการ ในห้องแต่งตัว
ไม่เห็นหน้าท้องตัวเองมันไม่ใช่เลย
บรีฟกันก่อนเข้ารายการเขาบอกเขาไม่เคยพูดว่ามีคลิปที่บรีฟก่อนเข้ารายการเอ๊ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก็มีช่องเขาตัดลงหลายช่องอยู่นะคะคุณแม่คุณแม่จะพูดอะไรคุณแม่ก็ดูด้วยว่าสิ่งที่คุณแม่พูดไปเนี่ยมันมีหลักฐานทั้งหมด เฮ้ย เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
คุณใช้สิทธิ์อะไรมาบังคับบอกให้น้องไปตั้งลัทธิใหม่ให้น้องไปทำโน่นทำนี่คุณเป็นใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขู่เลยค่ะความจริงก็คือความจริงเราไม่กลัวการโจมตีเพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้วเรามีคลิปเสียงด้วยนะ
คลิปเสียงนี้ฟังแล้วช็อกเลยนะคะถ้าเกิดได้ยิน
ช็อก คลิปเสียงนี้ฟังแล้วช็อกเลยนะคะ
ใช่ มีการบีบรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดเลยค่ะ
อ่า ดูดิ
คุณใช้สิทธิ์อะไรมาบังคับบอกให้น้องไปตั้งลัทธิใหม่ให้น้องไปทำโน่นทำนี่คุณเป็นใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขู่เลยค่ะความจริงก็คือความจริงเราไม่กลัวการโจมตีเพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้วเรามีคลิปเสียงด้วยนะ
ได้ยินชัดไหมคะ
คลิปเสียงนี้ฟังแล้วช็อกเลยนะคะ ถ้าเกิดได้ยิน
ช็อกเลยค่ะ
ใช่ มีการบีบรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดเลยค่ะ
ชัดไหม
ผมก็คุยกับอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณโชคดีมากที่เจอผม
คลิปเสียง ใครพูดอ่ะ เขาจำไม่ได้หรือว่าเขาพูดอะไรไปบ้าง แก่และความจำสั้นเหรอ
อืม อันนี้ปะเนี่ย
ช็อกไหมคะ
ใช่ปะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
วันนี้เขาไปไลฟ์สดหน้าศาลก็ในทีวีเขาแทรกขึ้นมาไงตอนที่พี่ตาถามทนายไปว่า เอ่อให้ตอบไงว่าคุณอัดคลิปเสียงเขาไว้หรือเปล่า เอ๊ะวันนั้นจำได้ว่าทนายเขาเนี่ยนะคะไปกองปราบเนาะ บอกว่าเอาหลักฐานเอ่อนี่แหละคลิปเสียงนี่แหละไปยื่นพอมาวันนี้พูดอีกเรื่องนึงเลย
ไหน
พูดอีกเรื่องนึงเลยค่ะ digital footprint
เดี๋ยว
มาวันนี้พูดอีกเรื่องนึงเลยค่ะคุณทนาย ขอบคุณนะคะคุณจอยจอย
อ้วน
คืองงไหมคือนั่งฟังในรายการทุกคนแบบ พอจบรายการปุ๊บทีมงานเขาไปดูดคลิปกลับมาหมดเลยค่ะ เออเขาบันทึกไว้หมดแล้ว ก่อนจะแก้ตัวอะไรอ่ะแม่นก ไปดูสิ่งที่ตัวเองพ่นออกมาก่อน ค่อยพ่นออกมาอีกรอบนี้ โดนค่ะโดน ตอนนี้นะคะตอนนั้นที่เขาพยายามที่จะเอาอาจารย์ลักษณ์คำรามเนี่ย นะ เหมือนจะมา มาอยู่ฝั่งตัวเองเพื่อเอามาทำลายเราในเรื่องคลิปเสียง เออ ไปศาลก็ไปฟ้องตรงไงฟ้องตรง ไปฟ้องตรงไง ตอนนี้เขาอยู่กองปราบ กองปราบไหนคะ เขาบอกว่าอ้อเป็นตัวตึงเหรอใช่ค่ะเป็นตัวตึง แล้วเขาก็ไม่พอใจดิฉันดิฉันเรื่องเปิดเรื่องที่ดินไง เขาก็ยังแถอยู่เขาก็ยังอ้างอยู่ คือคุณยังบอกว่าก็ที่ดินก็เป็นแปลงเดิมที่ขาย
โอ้ยสวยค่ะ
เราไม่สนหรอกคุณจะขายแปลงไหนอะแต่เรากำลังพูดถึงที่มาที่ไป ของที่ดินนะคะ ใครที่ยังตามไม่ทัน หรือยังไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรก ที่เขาเดือดเป็นฟืนเป็นไฟและเขาเกลียดอ้อเนี่ย เพราะเรื่องที่ดินค่ะ เออ บ้านคุณทำธุรกิจเนาะเกี่ยวกับสร้างบ้านขายขายที่ดินนะคะไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ อ่า คุณเคยลงขายที่ดินตรงนี้เมื่อปีสองพันยี่สิบสาม แล้วคุณก็เอามานะคะ ลงในโบชัวบอกว่า หมอท่านหนึ่งเนี่ยนะคะอยากซื้อที่ดินเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมและสร้างมูลนิธิให้กับอาจารย์น้องไนท์ ไว้เป็นที่ปัสนาให้ญาติธรรมมาวิปัสสนา นะ เออ ไอ้ปกติแหละที่พวกคุณจะระดมทุนกันซื้อที่ดินเป็นเรื่องปกติค่ะใครก็ทำได้ แต่มันมาเอ๊ะมันมาโอ๊ะมันมาโป๊ะตรงที่เอ๊ะ ที่ของแม่ แม่ให้หมอเป็นคนหาเงินมาซื้อที่ของแม่ เพื่อเปิดสถานปฏิบัติธรรมและมูลนิธิให้กับลูกตัวเอง และบอกว่าน้องอยากได้ที่ตรงนี้พอดี บังเอิญว่าน้องอยากได้ที่ตรงนี้พอดี ตอนนี้แม่ไม่ต้องแถหรอกค่ะว่าที่ดินตรงนี้ นะคะจะเป็นแปลงเดิมหรือแปลงใหม่จะขายแปดล้านหรือสิบล้านแต่มันคือที่ของแม่ที่เอาลูกไปเข้าเออไปโปรโมทโฆษณาเชื่อมจิตนั่นนี่นู่นเอาไปลงโบชัวว่านี่ หาเงินมาสร้าง ให้กับลูกตัวเอง ถ้าเป็นอ้ออ้อมีที่ดินของตัวเองนะและมีคนศรัทธาลูกอ้อขนาดนี้ อ้ออ้อบริจาคที่ให้เลยค่ะแล้วหาเงินมาช่วยกันสร้างค่ะอันเนี้ยจะไม่น่าเกลียดแม่นก แม่เลิกพูดเลิกแถสักที เรื่องที่ดินเหมือนกัน มันคนละแปลงมันไม่เกี่ยวกับคนละแปลงค่ะแล้วคุณเอาที่คุณมาขายไหมล่ะเอาลูกคุณไปอ้างสารพัดเพื่อให้คนมาบริจาคใช่ไหมคะ ให้คนบริจาคซื้อที่ของตัวเองใช่ไหมคะตอบสิคะ
อะไรอ้วน
มีลูกเป็นผู้วิเศษขนาดนั้นมันไม่บริจาคที่ให้เขาไปเลยให้มาซื้อกับตัวเองทำไม พูดเยอะจนจำไม่ได้ไงคะ ไม่ต้องหยุดแถหรอก ถ้าคนที่กินข้าวเนี่ยนะมีความคิดอย่างพวกเราเนี่ยจะคิดตามอ้อทันค่ะ อันนี้ยังยังมาแถอีกนะเห็นไลฟ์สดเมื่อกี้หน้าศาลเรื่องที่ดินเหมือนกันคือคุณคุณเบี่ยงประเด็นไปเรื่อยเลย ก็คงแต่มีแต่ญาติธรรมของคุณนะคะที่เชื่อคุณอยู่ เบี่ยงประเด็นไปเรื่อยเลยอะ อายแทนไหม คุยกับรายการนะ เอามีแชทนะ เออ ที่คุณคุยกับรายการน่ะ คุณอ้างว่าที่ตรงเนี้ยขายไปแล้วที่คนละแปลงต้นอ้อมันมั่ว <laughs> สรุปอ้อไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะขายที่ตรงไหนแต่เป็นที่ของคุณ เงินบริจาคได้มาแล้ว คุณบอกว่า แป๊บหนึ่งคุยกับผู้ชายก่อน ฮัลโหลจ้า เออพี่ทักไปตอนประมาณเที่ยงเขาบอกว่ายังสอบอยู่แล้วก็ยังเขาบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเขาจะแจ้งมา ไม่รู้เสร็จหรือยังใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวพี่ถามเขาอีกทีหนึ่ง ได้ได้ครับครับสวัสดีครับ ฟิล์มโทรมาแป๊บหนึ่งเนอะ เป็นไงบ้าง เชื่อมจิตแป๊บหนึ่ง คือแบบ คือเขาพยายามที่จะแถเรื่องนี้ไปเรื่อยอะค่ะ เออแต่สุดท้ายแล้วคุณเอาลูกคุณมาโฆษณา หาผลประโยชน์ แม่เข้าใจไหม คุณจะเอาพรบคุ้มครองเด็กมาฟาดคนอื่นเนี่ยเอาไปฟาดหน้าตัวเองก่อนค่ะ ตอนนี้อาจารย์ลักษณ์ไม่ได้เข้าข้างแล้วไงก็เลยว่าจะฟ้องฟ้องตรงค่ะฟ้องตรงฟ้องตรงเลยเนี่ยมาศาลแล้วฟ้องตรง ตรงไหน ทนายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณอ้อรอรับหมายศาลรอค่ะ มาค่ะ เออ แล้ววันที่สิบสามเขาจะเชิญพมไปบ้านด้วยนะ แม่พมส่วนกลางจะไปดันหนีซะงั้นพอวันที่สิบสามเราจะไปกองปราบ พูดเท็จเขาบอกว่าเราพูดเท็จตัวเองพูดถูกหมดเหรอคะ ตัวเองเป็นผู้วิเศษเหรอคะพูดอะไรมาตัวเองพูดความจริงหมดเหรอคะ โกหกทั้งเพอะค่ะ ไลฟ์สดจำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไร วันนี้ออกมาพูดอะไรอย่างหนึ่ง ฮะ ยิ่งดูยิ่งเวทนาค่ะไม่ใช่แค่เวทนาธรรมดาสมเพชด้วย
ตัวเธอเปียกหมดละ
วันที่สิบสาม แล้วว่าใส่อาจารย์ลักษณ์อีกว่าหากินกับน้องวันที่สิบสามเนี่ยนะคะ ก็มีคนจะไป อ่าหลายฝ่าย นะอ้อทราบมาเนี่ยแม่เขาชอบเคลมเรื่องงานเชื่อมจิต สามพัน คนไม่ใช่งานเชื่อมจิต สามพัน คนนะไม่ใช่งานเขา แต่เป็นงานอาจารย์รักคำรามที่เขาจัดงานแบบนี้ประจำอยู่แล้วแล้วเขาแค่เชิญมาหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายตอนเลิกงานแล้วด้วยที่เขาเชิญน้องเนี่ยมาให้พูด หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายคือเขาเลิกงานไปแล้วแล้วเขาเขาก็นั่นแหละมีกิจกรรม
ขนาด
งานนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อลูกเขาแต่เขาก็เคลมตลอดว่าเนี่ยด้วยแรงศรัทธาของน้องเนี่ยมีคนมา สามพัน คนนั่น
อาอาบน้ำขนาดยังสวยเอา
อาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนถอยออกมาเอง
ขนาดอาบน้ำแค่
ก็จำได้ว่าเขาเคยพูดตอนที่เป็นเรื่องใหม่ๆรอบเนี้ย เออว่าอาจารย์ลักษณ์ก็ทิ้งพวกเขาเลย เขาก็เลยต้องมาจัดเอง หลังๆอ่ะ เออมาตอนนี้บอกว่าที่เขาเห็นอาจารย์ลักษณ์น่ะเอาเปรียบก็เลยถอยออกมาเองเอ้าไหนคุณบอกว่าคุณทำแล้วคุณไม่ต้องการตังค์ แล้วคุณจะไปว่าอาจารย์ลักษณ์คำรามเอาเปรียบคุณตรงไหนล่ะ เฮ้ออันนั้นเขาจัดงาน ของเขาเองต่างหากไม่ใช่งานเชื่อมจิต แต่คุณแค่เป็นแขกรับเชิญเขาไป แต่คุณก็ไปเคลมว่าอันเนี้ย ของคุณ เนี่ยคน สามพัน คนมาเพราะคุณไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะแล้วคุณก็เอาคลิปนั้นไปเผยแพร่เต็มโซเชียลไปหมดเลยเนี่ยคน สามพัน คนมาเพราะคุณ แป๊บหนึ่งนะ เชื่อมจิตแป๊บ แป๊บหนึ่งเชื่อมจิตก่อน เคลมเก่งเคลมจนลืมพูดจนลืมว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง เออ ก็ให้เขาฟ้องมาค่ะ ให้เขาฟ้องมา คือวันนี้ในรายการนี้คือแบบ อดไม่ไหวไงคุณแม่อดไม่ไหวเพราะเห็นทนายแบบไปไม่เป็นแล้วโดนพี่ตาจี้จี้ทนายไปไม่เป็นแล้วคุณแม่ก็แทรกขึ้นมาเลยไปศาลก่อนไปศาลก่อนเดี๋ยวไม่ทันไปศาลก่อน อืม เขาบอกว่าไม่มีไม่มีคลิปไม่เคยพูดว่าเออว่าเราเนี่ยเออเขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องคลิปว่ามีคลิป จะให้ฟังอีกกี่รอบดีอะ ฮะ ทนายบอกว่าไม่เคยพูดว่าเรื่องมีคลิปเสียง
ไปอ่านคอมเมนต์ดูเผื่อไปอ่านเคสนี้ดู
เขาไลฟ์อยู่เขาไลฟ์อยู่ ทำไมอะ เขาบอกว่าไม่มีคลิปเสียงแม่ไม่ไม่มีใครเคยพูดว่ามีคลิปเสียงวันที่ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆอันนี้เสียงอะไร
ใช้สิทธิ์อะไรมาบัง บอกให้น้องไปตั้งลัทธิใหม่ให้น้องไปทำโน่นทำนี่คุณเป็นใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาขู่เลยค่ะความจริงก็คือความจริงเราไม่กลัวการโจมตีเพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้ว
ฟัง อ่าฟัง โอ้
เรามีคลิปเสียงด้วยนะ
ไป
คลิปเสียงนี้ฟังแล้วช็อกเลยนะคะถ้าเกิดได้ยิน
ใครก็ได้ไป replay คำนี้ให้หน่อย เรามีคลิปเสียงคลิปเสียงคลิปเสียงนี้นะ
ใช่ มีการบีบรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดเลยค่ะ
นั่นแหละ
ผมก็คุยกับอาจารย์ลักษณ์ว่า
เรียกนกแสกปิดปากออกทีวีตั้งใจค่ะ ค่ะพี่โยก จ้า เอาอะไรนะ โอ้ <laughs> เออบอกไม่เป็นบอกไม่เป็น ไม่เป็นบอกยังไงคราวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ จ้าจ้าเดี๋ยวมาตอนไหนบอก ได้ค่ะได้ค่ะ สัญญาณพี่หยกไม่มี สัญญาณโทรศัพท์พี่ไม่ค่อยมีเลย จ้าได้ยินไหมจ๊ะ มีผู้จะเอาทุเรียนมาให้กินมัน แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลค่ะจ้า ได้จ้าได้จ้า ได้ค่ะได้ค่ะพี่หยกแอลโอเคจ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่หยกสวัสดีค่ะ
เคสนี้
ทำไม
คือมันมีแม่คนหนึ่ง แล้วก็มีลูกสาวลูกสาวกำลังเรียนอยู่
อืม
แล้วอีแม่คนเนี้ยก็มีแฟนใหม่เอาแฟนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน
อ่า อ่า
แล้วก็มีลูกด้วยกันขึ้นมาเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยไอ้แฟนใหม่คนเนี้ยก็มีพฤติกรรมถ้ำมองลูกสาว
อ๋อเอาหลักฐานมา
แล้วก็โดนจับได้แล้วก็พูดคุยกัน พอพูดคุยกันเสร็จแล้วแล้วก็มาระยะหนึ่งลูกสาวออกมาอยู่ข้างนอก
อ่า
แล้วเรียนจบแล้วก็เลยกลับไปอยู่บ้าน
อ่า
พอกลับไปอยู่บ้านปุ๊บใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับเอะใจว่าแฟนจะทำพฤติกรรมนี้อีก
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งออกไปข้างนอกบ้านกันแล้วลูกสาวคนเนี้ยก็เข้าไปในห้องน้ำ จะไปอาบน้ำล้างหน้าแต่ว่าเจอน้ำอสุจิอะ
อ่า
อยู่ในขวดโฟมล้างหน้า
อ่า อ่า
เหมือนกับว่ามันมันเอาใส่ในโฟมล้างหน้าเพื่อให้น้องล้างหน้าอย่างเงี้ย อืมแต่ว่าผลตรวจออกมาแล้วว่าใช่น้ำอสุจิจริง
อืมเออแล้วค่อยคุย
ๆอืม
คุณแสงธรรมนำนำชีวิตเอ้คนนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์น้องหรือเปล่าคะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์น้องเหรอคะ อันนี้สตรอเบอรี่ก็ฝั่งคุณก็เป็นสตรอเบอแหล่ค่ะ ทนไม่ไหวเหรอคะ ทนไม่ไหวเหรอคะที่วันนี้ ที่วันนี้อดทนอดกลั้นกันไม่ได้ แสดงท่าแท้ให้คนทั้งประเทศเห็นอีกแล้ว อดไม่ไหวเหรอคะ ชื่อช่องไม่น่าชื่อแสงธรรมเลยนะคะ เออ มึงน่าจะชื่อแสงนรกค่ะ มึงแสดงเก่งค่ะกูไม่เคยแสดงค่ะ ตลก อยากได้ส่วนบุญเหรอ ฮะ อยากได้ส่วนบุญเหรอไม่ให้ค่ะพวกมึงไม่ควรได้ส่วนบุญจากกูค่ะ ทนไม่ไหว เพลียงพล้ำกันเอง พูดอะไรจำไม่ได้ พวกมึงน่ะปากจะเท่ารูเข็มกันหมดแล้วค่ะเปรต สมน้ำหน้า การมีเรื่องครั้งนี้นะเอาบอกเลยเอาไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใครแต่พวกมึงอะไม่หยุด เออมึงดันมีเรื่องกับพี่หนุ่มไง เข้าใจปะ ซึ่งพี่หนุ่มน่ะคนเขารักเยอะค่ะมากกว่าพวกมึงค่ะ เออไอ้แค่ลูกศิษย์ไม่กี่พันคนนี่มึงคิดว่าเยอะแล้วเหรอ ไม่ถูก ตลก แสงธรรมนำชีวิตนำพ่อมึงสินำนำมึงไปลงนรกอะค่ะ โอ้สาวกของงูเขียวมาดิ้นค่ะ ไม่มีอะไรเลย นำชีวิตพวกมึงไปหายนะไงไอ้พวกโง่
มาเวน้อยใจ
แดกไปสิย่าแดกไป เออนี่บอกเลยว่าเรื่องนี้อ้อไม่ได้มีปัญหากับเด็กมึงจะมีปัญหากับพวกมึงนี่แหละ นี่เหรอคะผู้ที่มีแสงธรรมนำชีวิตเหรอคะ ผู้ที่เข้าคอร์สเชื่อมจิต สอนสมาธิในจิตในหาอะไรเนี่ย หรอ เป็นคนแบบนี้เหรอคะของปลอมนะพวกมึงนะของปลอมนะเนี่ย ไม่ต้องขึ้นศาลหรอกกูพิสูจน์ให้เลย ของปลอม มึงปลอมมานานแล้ว จมูกมึงมีรูเหรอคะมึงมีรูห้อยตรงกลางนี่เหรอคะนอกจากรูจมูกสองรูเนี้ยมึงต้องการอีกรูนึงใช่ไหมคะให้เขาเอาห่วงมาห้อยเป็นควายเหรอคะ ตลก ยิ่งออกมามึงยิ่งโดนด่าค่ะ
อะไรรู้สึกแต่เงาเลย
เป็นคนมีรูจมูกสองรูไม่ชอบอยากมีรูจมูกสามรูให้เขา เอาห่วงมาห้อยล่ามเป็นควายอยู่ได้อีพวกโง่สมควรให้เด็กด่าแล้วพวกมึงอะ โอ้โหเป็นตุเป็นตาเนี่ยอันดับหนึ่ง เรื่องมึงนี่ท็อกสุดแล้วในแห่งปีเลยกูยกให้เลย ความมึนความด้านอีกความพวกที่แบบแหมเข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงพ่อมึงนี่เข้าถึงเข้าถึงอะไร
โอเค
นี่เหรือคนเข้าถึงธรรมะเหรอฮะกูถามดินี่เหรือคนเข้าถึงธรรมะฮะ ด่ากูสตรอเบอรี่พวกมึงก็สตรอเบอแหลค่ะ ทำเป็นพูดสอนธรรมะแม่งก็จิกกัดคนไปทั่ว ยิ่งอีอีตัวแอดมินหลักอ่ะยิ่งปากดีเลย อ๋ออย่างนั้นคือไม่สตอเบอแหลเลยเนาะ ขอโทษนะคะกูเปลี่ยนจมูกแต่กูไม่ได้เปลี่ยนสันดานค่ะเหมือนเดิม ด่ามาอ้อด่ากลับ ไม่พอใจไม่ต้องดู
รู้แอบเห็นอยู่
ก็เหมือนคุณแม่พูดไงคะความจริงก็คือความจริงใช่ไงความจริงก็คือความจริง ทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างมันออกมาจากคำพูดของพวกคุณ จะให้ฟังกี่รอบคะ อีแสงธรรมนำชีวิตมึงเข้ามาฟังกูใหม่สิ ฮะ มึงไปดูในรายการใหม่สิทนายพูดว่าอะไร ไม่มีคลิปไม่เคยพูดถึงเรื่องคลิปและที่แม่พูดเมื่อกี้นี่ใครมาเหรอคะพูด จะว่าเขาตัดต่อเหรอคะ นั่นคือไลฟ์สดที่เขาบันทึกมานะคะ หลักฐานมีแม่งทุกช่องเลยนะคะ ฮะอีแสงธรรมมึงรีบมา มึงควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีธรณีกันแสงค่ะ มึงอย่าใช้คำว่าอีแสงธรรม ไม่เหมาะกับมึง อะไรของพวกมัน
เจ๊จริงค่ะ ถ้าเจ๊ลดน้ำหนักอยู่เนาะ
มึงด่าผิดคนแล้วค่ะ มึงด่าผิดคนแล้ว
แต่จะอด
หมอไม่ได้เย็บปากกูนะคะหมอแก้แค่จมูกให้กูค่ะ มึงรีบเข้ามาค่ะ เออ ยิ่งใกล้วันที่สิบสามยิ่งดิ้นไง ที่เงียบไปไปตั้งหลักเดี๋ยววันนี้ก็คงจะมาไลฟ์สดละค่ะ เดี๋ยวคงจะมาไลฟ์สดรายงานสถานการณ์ละค่ะ ทุกครั้งที่คุณไลฟ์สด ก็ต้องมีคนบันทึกไปทั้งหมดอยู่แล้ว เออก่อนจะพูดอะไรใช้สมองกลั่นกรองคิดนิดนึงแล้วค่อยพูด เพราะเวลาที่เราโต้แย้งไปมันมีหลักฐานจากคลิปของคุณทั้งนั้น
อ้าวพี่จะบอกว่าหนูสวยอยู่
เห็นแล้วค่ะไลฟ์เมื่อกี้เห็นแล้วค่ะ ฟ้องตรง ฟ้องตรงเลยฟ้องตรง อืมฟ้องตรงเลยห้ารายการ ฟ้องตรงฟ้องตรง ตรงไหนล่ะ แล้วบอกว่าดิฉันเดี๋ยวรอรับหมายจ้า พร้อมไปค่ะสุราษฎร์อ่ะ เอฟ ซี เยอะ อืม
น้องไกด์เป็นสเตจ
ก็นี่ไงก็มีแต่พวกแก่กะโหลกกะลา ที่จริงอ้อไม่เคยได้ถูกดูถูกคนแก่อะไรนะคะคนแก่ที่เขามีความคิดดีๆเยอะแยะถมเทไปแต่อีพวกคนแก่ที่เพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะเล่นโซเชียลเป็น โอ้โหเข้ามาเต็มไปหมด พอจะไลฟ์ก็ดีค่ะไลฟ์เลยค่ะ ยิ่งใกล้วันที่สิบสามไลฟ์เลยค่ะ ทุกอย่างมันก็มัดตัวคุณเองทั้งนั้น
ปั่นไฟหรือเปล่า
ปุกกี้เดี๋ยวเตรียมไปสุราษฎร์ปุกกี้เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวหมายสารมาถึงฉัน ฉันจะได้ไปหาป้านวลจันทร์หน้าปากซอยบ้านหมู่บ้านเขาอ่ะ เออ
ฮะ
เดี๋ยววันไหนอ้อได้รับหมายอ้อจะไปเดี๋ยวอ้อจะบอกนะคะ อ้ออยากไปเผชิญหน้ากับแม่เขาเหมือนกันค่ะ ทางนกแสกบอกว่าทางนี้รู้กฎหมายไม่จริงเดี๋ยวนะ คุณคิดว่าคุณรู้กฎหมายด้วยเหรอ อย่างคุณนี่รู้กฎหมายเหรอ อันนี้คือรู้แล้วใช่ไหมรู้แบบงูปลาปลาเหรอแม่แหกกะโหลกแม่ออกมาค่ะ ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วไปดูกฎหมายจากนักกฎหมายคนอื่นที่เขาพูดหน่อย ไม่ใช่ฟังแต่ทนายตัวเอง จนเสลอพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้
อย่าทำน้อง
ใครที่ไม่รู้
อย่าทำน้อง ไม่ทำเราอย่าทำน้อง อ่ะทำตามความรักเราแล้วแหละ
โอ้โห ไปเคลียร์คลิปตัวเองออกให้หมดแล้วนะ ไปลบออกให้หมดนะลบออกก็ไม่ทันแล้วค่ะคนเขาบันทึกไว้หมดแหละที่คุณไลฟ์สดที่คุณทำอะไรอะลบออกหมดไม่ทัน ก่อนจะบอกว่าดิฉันจะรับหมายอะคุณรอรับหมายพี่หนุ่มกรรชัยซะก่อน
เจดีล่ะ
ของจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกค่ะกูเห็นพูดมาเนี่ยกี่เดือนแล้วตั้งแต่
กินเจเนี่ย
เดือนธันวาที่กูเล่นแล้ว เห็นพูดมาตั้งแต่ธันวาแล้ว ยังไม่เจอหมายสักหมายเลยเพิ่งจะมาฟ้องหรือไง อดรนทนไม่ไหวหรือไงโดนแหกเรื่องที่ดินไม่ไหวหรือไง
เห็นนะ
ฮะผลประโยชน์ทับซ้อนอดไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าพี่อาจจะชอบ
ทำไมรู้ว่าฉันทำอย่างนั้นเหรอ
ด้วย
แหกกูทำไมเห็นไหมมีคนรู้เลยเหรอไม่พอใจ
ไข่เจียวคนที่ไหนชอบไข่เจียวเป็นไฟ ไม่ชอบ
ของจริงเขาไม่พูดเยอะค่ะและทนายพี่หนุ่มเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะไม่ได้กระจอกงอกง่อยหรอกค่ะ
ไข่เจียว
ดีเลยอยากไปเที่ยวใต้พอดี เอฟ ซี เยอะบอกแล้วไง เขาบอกว่าเขาจะฟ้องดิฉันตั้งนานแล้วค่ะ
น่ารักนะ เธอระวังหนอนอยู่บนหัวนะ
เขาบอกคดีเยอะมากเลยเนี่ยมาศาลหลักฐานเยอะมากเลย
หนอน
ฟ้องตรงเอกสารเยอะมากเราเอาจริงเราเอาจริงแน่นอน
หัวเธอ
ใครคือแสงธรรมอีแสงธรรมก็สาวกไส้เดือนไงคะงูเขียวกูให้เกียรติมึงเกินไป
นี่แหละ
สาวกไส้เดือนค่ะ ดิ้นดิ้นดิ้นน้ำร้อนลวกอยู่รังกำลังแตก จะเป็นจะตาย
สวัสดีครับ
เขาป่วยปะวะ เออ เขานี่แม่งแบบ
ลักกี้เป็นเกย์เออ
จำได้ไหม
เกย์
แรกๆที่ออกมาพูดเรื่องนี้เขาก็บอกว่าแอดมินเขาเจ็ดสิบชีวิต ใช่ไหม
เกย์ใช่ไหม
พอออกรายการไปก็เดือดร้อนกันหมด
เกย์
คือจัดคอร์สเคลื่อนเชื่อมจิตไม่ได้อ้าว
มาก
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่หาผลประโยชน์ไง ขาดรายได้ไง พูดออกมาเองนะนะ เห็นไหมทุกอย่างมาจากเขาเองทั้งหมดเลย